มีกิจกรรมการแข่งขันของมวยอาชีพภาคใต้นะคะที่เตรียมจะจัดการแข่งขันชกมวยไทยมวยรอบดาวรุ่งสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้ค่ะเพื่อที่จะเฟ้นหาสุดยอดนักมวยอายุไม่เกิน 18 ปีชิงเงินรางวัลรวมกว่า 500,000 บาท โดยเมื่อเร็วนี้ค่ะนายสุพิษ พิทักษ์ธรรมนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้นะคะพร้อมด้วยนายพรประสิทธิ์เล็กสุดผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาและคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะได้ร่วมการแถลงข่าวนะคะการจัดการแข่งขันชกมวยไทยมวยรอบดาวรุ่งสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้ค่ะเพื่อส่งเสริมให้นักกีฬามวยไทยใน 14 จังหวัดภาคใต้ตื่นตัวรวมทั้งสร้างโอกาสในการพัฒนาฝีมือยกระดับวงการมวยไทยในภาคใต้ให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้นตลอดจนเฟ้นหาสุดยอดมวยดาวรุ่งของสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้อีกด้วยค่ะซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะคะก็จะมีนักมวยรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปีน้ำหนักไม่เกิน 40 กรัมที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน 11 คนเข้าแข่งขันแบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 สายค่ะคือสาย A กับสาย B แข่งแบบพบกันหมดในสายโดยนัดแรกจะแข่งขันกันวันที่ 31 มีนาคมที่สนามมวยฐานทัพเรือสงขลาและวันที่ 29 เมษายนแข่งขันกันที่สนามมวยที่จังหวัดปัตตานีค่ะส่วนวันที่ 2 สิงหาคมจะเป็นรอบชิงชนะเลิศแข่งขันกันที่โรงเรียนรัฐประชาสรรค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะสำหรับผู้ชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล 300,000 บาทพร้อมเข็มขัดแชมเปี้ยนรองชนะเลิศอันดับ 1 นะคะรับ 2 จะได้รับเงินรางวัล 150,000 บาท 100,000 บาทและ 500,000 บาทตามลำดับนอกจากนี้ผู้ที่เข้ารอบแข่งขันในรอบแรกและก็รอบรองชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัลครั้งละ 4,000 บาทอีกด้วยสำหรับใครที่เป็นแฟนนะคะของวงการมวยไทยก็บอกว่าต้องไม่พลาดเลยค่ะเพราะว่าแต่ละพื้นที่ที่ไปทำการแข่งขันก็จะมีการขายบัตรและก็เปิดโอกาสให้ผู้ที่ชื่นชอบเรื่องของมวยไทยได้เข้าไปชมไปเชียร์ลูกหลานของตัวเองอีกด้วยค่ะ ก็ลองติดตามกันดูนะคะว่าตามวันเวลาดังกล่าวจะมีการประกาศขายบัตรหรือว่าเปิดให้เข้าชมจับจองที่นั่งกันเมื่อไหร่ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ